Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast โดนแน่ พี่เต้ ขู่ฟ่อ พรรคฝ่ายค้านลุยเก็บข้อมูล ฟันประยุทธ์ และครม.หลังอภิปรายจบ มงคลกิตติ์เผย พรรคฝ่ายค้านกำลังรวบรวมข้อมูล ดำเนินคดีบิ๊กตู่และครม.หลังอภิปรายจบ ขู่หากต่อสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียว เจอฟ้องแน่ เตรียมร่างญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว คาดยื่นได้เมษายนนี้ พร้อมรับกล้วยจากประชาชนคนละห้าร้อย สนับสนุนพรรคไทยศรีวิไลย์ที่รัฐสภา นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ แถลงว่าขณะนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านกำลังดำเนินการสรุปข้อมูลจากการอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่อภิปรายเสร็จสิ้นไปแล้ว โดยเฉพาะประเด็นการต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว ที่หากมีการดำเนินการ ตนในฐานะสสฝ่ายค้าน พร้อมดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ลงมติต่อสัญญาโครงการดังกล่าว รวมถึงกำลังพิจารณาในประเด็นอื่นๆด้วยว่าจะดำเนินคดีไหนได้บ้าง ทราบว่ามีประเด็นสุกรราคาแพง ซึ่งจะดำเนินคดีกับนายกและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องด้วย ส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คาดว่าจะเขียนร่างแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม และหากเป็นไปได้จะยื่นภายในเดือนเมษายนนี้ นายมงคลกิตติ์กล่าวด้วยว่าขณะนี้รัฐบาลต้องการเสียงสนับสนุน ซึ่งทราบว่ามีการติดต่อไปยังพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย เพื่อจะให้กล้วย แต่ท่านไม่รับ ส่วนตนในฐานะฝ่ายค้านยังไม่มีใครติดต่อให้ไปรับกล้วย ซึ่งในฐานะหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ขณะนี้อยากได้กล้วยมาก โดยกล้วยที่ต้องการคือกล้วยของพี่น้องประชาชนที่ชำระผ่านพงดเก้าสิบเอ็ดและพงดเก้าสิบท่านละไม่เกินห้าร้อยบาท ถ้าคิดว่าพรรคทำงานได้มีศักยภาพไม่ต้องไปรับสินจ้างจากคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้ประชาชนช่วยสนับสนุนด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ